พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ สาม ถึงวันที่ แปด ตุลาคม ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักทั่วทุกภาคนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดกันนั้นนะคะ นุ้ยขอกำลังใจจากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปของนุ้ยค่ะ และเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะ อยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหน อำเภอไหน จังหวัดไหนบอกกันได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆไลค์ พยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้นะคะ ร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ได้ปกคลุมบริเวณภาคกลาง ในขณะเดียวกันนั้นนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ก็มีกำลังปานกลางค่ะ ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลค่ะ รวมทั้งภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยนะคะ และในช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ก็ขอให้ในช่วงนี้นะคะ ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ก็ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ สาเหตุก็เพราะว่า มีความกดอากาศสูงจากจีนได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาดูคลื่นลมนะคะ ประจำวันนี้ค่ะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ มีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาดูพยากรณ์ตามภาคต่างๆกันนะคะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จังหวัดปทุมธานี อำเภอเมืองนะคะ มีฝนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ และมีฝนอีกทีตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ ยาวไปจนถึงเที่ยงคืน ฝนหนักเบาสลับกันไปค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ สิบเอ็ด โมงถึง หกโมงเย็นนะคะ ก็ ห้าจุดแปด มิลลิเมตร และตอน หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน เก้าจุดเก้า มิลลิเมตรเลยค่ะ โอกาสเกิดฝนก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าช่วงดึกๆโอกาสเกิดฝนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดเชียงรายนะคะ อำเภอป่าแดด มีฝนช่วง สิบโมงเช้าถึงเที่ยง แล้วก็ตกอีกทีช่วงบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ สิบสองจุดหก มิลลิเมตรค่ะ จังหวัดพิษณุโลก อำเภอบางกระทุ่ม ฝนตกปรอยๆค่ะ ลักษณะฝอยๆ ช่วง เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะ แต่พอช่วงบ่ายสามโมงเนี่ยฝนหนัก จนถึงประมาณสี่โมงเย็นค่ะ และมีฝนอีกทีก็เวลาสี่ทุ่มยาวไปเลยนะคะ ปริมาณน้ำฝนที่วัดได้ช่วงเช้าถึงหกโมงเย็นก็ สามจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ และช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนวัดได้ สามจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส คุณอดิศักดิ์ค่ะ หนุ่ยมาตามนัดแล้วนะคะ จังหวัดเลย อำเภอปากชม มีฝนตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะ ฝนหนักและเบาสลับกันไปค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ สี่จุดเก้า มิลลิเมตร และมีฝนอีกทีก็เวลาทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่มนะ ปริมาณฝนที่วัดได้ สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ จังหวัดยโสธร อำเภอมหาชนะชัย ช่วงเช้ามีฝนปรอยๆ ฝอยๆ เล่นนะคะ แต่เวลาบ่ายโมงฝนหนักและเบาสลับกันไปนะคะ จนถึงบ่ายสามโมงค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ก็ สองจุดสาม มิลลิเมตรนะคะ จังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเรานะคะ โนนสูงมีฝนตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงสี่โมงเย็นเลยค่ะ ฝนหนักเบาสลับกันไปนะคะ ปริมาณฝนที่วัดได้ สามจุดเก้า มิลลิเมตร และมีฝนอีกทีก็ช่วงหนึ่งทุ่มค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ก็ยังอยู่ที่โคราชอยู่นะคะ อำเภอโนนไทยมีฝนตั้งแต่เช้าจนถึงหนึ่งทุ่มเลยค่ะ แต่ช่วงเช้าเป็นลักษณะฝนปรอยๆนะคะ และช่วงเย็นก็ฝนหนักค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร และตกอีกทีก็ช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ปริมาณฝนที่วัดได้ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และสระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อำเภอพยุหคีรี มีฝนตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้นะคะ ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตร แล้วก็ตกอีกทีนะคะ เวลาบ่ายสองโมง ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ปริมาณฝนที่วัดได้ช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ วัดได้ หกจุดแปด มิลลิเมตรค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ คุณยิ่งเกียรติปรีชาชาญค่ะ หนุ่ยมาตามนัดแล้วนะคะ ที่บอกไว้เมื่อวานนี้ จังหวัดจันทบุรี อำเภอขลุงนะคะ มีฝนช่วง สิบเอ็ด โมง ยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ฝนหนักเบาสลับกันไปนะคะ ปริมาณฝนช่วงเช้าถึงเที่ยงวัดได้ ศูนย์จุดเก้า มิลลิเมตร ช่วงเที่ยงถึง หกโมงเย็นวัดได้ สามจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ช่วง หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะ วัดได้ หกจุดเจ็ด มิลลิเมตร คุณยิ่งเกียรติคะ สำหรับพรุ่งนี้นะ ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ สองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ จังหวัดชุมพร อำเภอปะทิวนะคะ มีฝนช่วง สิบเอ็ด โมงถึง สี่ โมงเย็นค่ะคุณอนันต์ ปริมาณฝนที่วัดได้ก็ เจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตรนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่อำเภอเมืองไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ วันนี้มีฝนทั้งวันค่ะ ทั้งหนักและเบาสลับกันไปนะคะ นุ้ยจะแยกปริมาณน้ำฝนเป็นช่วงๆให้นะคะ จะได้เห็นภาพได้ง่ายกันค่ะ ปริมาณน้ำฝนนะคะ ช่วงเช้าถึงเที่ยง หกจุดสาม มิลลิเมตร ช่วงเที่ยงถึง หกโมงเย็นก็ ห้าจุดแปด มิลลิเมตร และช่วง หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรค่ะ ที่จังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองนะคะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ จบพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย